สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายจุ๋มคือเก่าจ้า มื้อนี้ยายจุ๋มมากินข้าวนอกบ้านเด้อจ้า มื้อนี้ มื้อนี้ยายจุ๋มได้หยังกิน ยายจุ๋มได้ป่นกบ แกงภาพยนตร์โคใส่ขี้เหล็กนะคะ ผักเฮาก็มีผักกระถิน มีบักแข้ง มีบักเขือเนาะจ้าเนาะ แล้วมีข่า สะตอ มาจ้า มาพี่น้องได้หยังกินเนาะจ้าเนาะ กินข้าวกินน้ำกันหรือยัง <laughs> ยายจุ๋มกำลังสิกินข้าว เปลี่ยนบรรยากาศออกมากินข้างนอกเนาะจ้าเนาะ ข้าวเหนียวเฮาคือเก่าจ้า บ่มีหม่องวาง หาหม่องวางบ่ได้ ก่อนอื่นยายจุ๋มก็ขอบคุณนะจ้าเด้อ สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะจ้าเด้อ ที่มาติดตามมารับชมให้กำลังใจยายจุ๋ม มาจ้า มากินข้าว มาจ้า พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เนาะ ยายจุ๋มมื้อวานนี่เน็ตบ่มีเบิดมื้อ บ่มีตั้งแต่ตอน 3-4 ทุ่มกลางคืน มามื้อวานนี่ก็จนค่ำเนาะจ้าเนาะ เน็ตนั่น จนค่ำจน 3 โมงพุ้นบ่ 2 โมง 3 โมงเน็ตจั่งอันนี้ได้ เล่นก็ขาดๆหายๆล่ะจ้า มาจ้า มาพี่น้อง กินข้าว สะตอเฮา อันนี้ยายจุ๋มบ่ทันได้แกะ แกะแล้วก็มีจ้าพี่ เป็นยากทุลักทุเล พาพี่น้องมากินข้าวนอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เนาะ อันนี้ข่าอ่อนจ้ะเนี่ย ผู้ใดบ่กินกบก็นั่งเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ก็ต้องกินแกงขี้เหล็ก ป่นกบน้อยมีก้าง ยายจุ๋มเนี่ยเก็บผักกระถินมา แดดดีจ้ะมื้อนี้แดดดี ฝนบ่ตก มื้อวานฝนตกเบิดมื้อ เหลือคืน น้องกินข้าวหรือยังจ้า มากินข้าวนำยายจุ๋ม ทางเมืองนอกก็ดี ทางเมืองไทยก็ได้ ทางฝั่งซ้ายก็มาเด้อจ้าเด้อ คันยายจุ๋มไปหาเพื่อนยังบ่ครบก็อย่าฟ้าวว่าเด้อจ้าเด้อ ยายจุ๋มสิไปอยู่มันยังบ่ครบ เน็ตมันก็เล่นบ่ได้เมื่อวานนี่ ยายจุ๋มว่าสิไปเน็ตก็บ่ครบแล้วจ้ะเนาะ ที่ลูกสมุนยายจุ๋มมันหลาย ว่านยายจุ๋มไปหาเพื่อนๆ ก็บ่ครบก็อย่าฟ้าวว่ากันนะจ้ะเด้อ เดี๋ยวยายจุ๋มไปจ้ะ ลืมกินแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค แซ่บขมอำลำ ใส่ละผักได้เลย โอ้ย เสียงหมาเสียงไก่พี่น้องเอ้ย อย่าหนวกหูเด้อจ้ะเด้อ บ้านยายจุ๋มมันหลายแฮง บ่จักกะหมาบ่จักไก่ แซ่บพี่น้อง เฮ้ย ละตะไคร้ ตะไคร้มันกินกับป่น โอ้ย กัดปากเลือคืน ยอดมะระจ้ะ ครับ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ กินแกงขี้เหล็กนำยายจุ๋ม โอ๊ย โอ๊ย ข้าวเหี่ย แซ่บพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ขมอำลำ ยายจุ๋มบ่ต้มจืดแฮง ต้มจืดแฮงบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ขม ห่วย แมลงวัน บักลิ้นไม้ยังบ่ทันมีนะ แต่นำบักลิ้นไม้มีก็แซ่บ กินกับป่น แซ่บ มาจ้ะมา แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค หอย แซ่บหอย ป่นก็แซ่บ ป่นกบ ป่นกบก็มันดีดีพี่น้อง แซ่บดี ต้มอึ่ง ต้มอึ่งยายจุ๋มต้มแล้วได้กินเลย บ่ได้อัดคลิปเนาะจ้ะเนาะ บ่มีเน็ต บ่มีอันนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ได้อัดคลิป มื้อนี้ก็ฮ้อนเอา คือฝนสิตกอีกแล้วจ้ะ ป่นกบน้อยมีกระดูก กินข้าวกับป่นมาแซ่บแท้มื้อนี้ แล้วบ่อ้วนบ่ แซ่บพี่น้อง ป่นกบ แค่นี้นะจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่ ยุงกัดยายจุ๋มเหรอ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายจุ๋มให้เบิ่งดอก อันดอกหญ้างามๆ มันแดดมันย้อนแสงนะจ๊ะเนาะ ดอกหญ้างามๆ แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่มาติดตามมารับชม สวัสดีค่ะ